ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนนะครับเนาะ เอามื้อนี้แอดมินมีแนวทางมาฝากครับผมเนาะ สำหรับปู่ไชยวานครับผม งวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ติดตามปู่ไชยวานเนาะ ก็คือสิมีโชคมีลาภเนาะพี่น้อง เพิ่นให้ล่างมาวิ่ง 3 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 3 ครับผมเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมามี 03 เนาะ เพิ่นให้มาสามหางงวดที่ผ่านมาครับ มี 63 03 23 เนาะ ผู้ใดที่ติดตามเนาะ แนวทางปู่ไชยวานก็เข้าเนาะพี่น้องเด้อ เข้า ถือว่าเข้า มีซ้ำนี่ มีสามหางซ้ำนี่เด้อ สำหรับงวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะ แต่ว่าทางอาจารย์เพิ่นส่งมาทางอากาศครับเนาะ ส่งมาให้ แล้วก็จั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันว่าสิมีอิหยังแหน่มื้อนี้เนาะ เพิ่นสิให้ตัวใด เพิ่นสิเน้นให้ตัวใดพี่น้อง พิเศษเดินดีเนาะ สำหรับงวดนี้ไปรับชมรับฟังนำกันเนาะ ปู่เพิ่นสิให้จั่งใดครับ ครับผมเนาะ ก็มาตามต่อแนวทางของปู่ไชยวานนะครับเด้อ ส่งทางอากาศมาให้แล้วพี่น้องเนาะครับเนาะ สำหรับงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมา
เพิ่นให้สามมาล่างเลยเปิดมา
ครับผม วิ่ง 3 เนาะ มาอีหลีพี่น้อง สูตรเดินดี สำหรับงวดนี้ให้มาก่อนใครพี่น้องเอ้ย ส่งมาให้ก็ได้ฟ้าวลงให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะ
แม่น เดี๋ยวสิว่าหาบ่ได้
เดี๋ยวสิว่าพลาดก่อน
ปู่เพิ่นก็ฟ้าวส่งมาให้ในช่วงบ่ายๆ นะคะ
เนาะ
อ้าว
บนครับ
บนค่ะ
บนวิ่ง 3
ใหญ่พอบ่พี่น้อง FC เห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง
สายบุญข่อยมีแต่อ่านบ่ออกว่าซั่นว่า
ใส่แว่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ใส่แว่นนะ บนเท่าไหร่นะไม้
วิ่ง 3 บนวิ่ง 3
อ๋อ
แล้วก็สามตัว ชุดสามตัวบนเด้อพี่น้องเด้อ สามตัวบน 263 ถืกใจพ่อแม่พี่น้องบ่
263 ค่ะ
ครับผม 173
1 7 3
ครับผมมีซัมนี่ชุดบทมี
โอ้ ผู้บริจับคู่ให้
3มีซัมนี่นะพี่น้องเด้อ3ตัวไปเลย
เอาพิจารณามึง
เนาะ มี6 3 7 3แต่ว่าปูเน้นให้ก็คือขีดเส้นใต้อยู่ก็คือ73พี่น้อง
ตรงนี้เหรอ
ครับผมขีดเส้นใต้73 2ตัว
โอ้
นี่แสดงว่าตัวเน้นแล้วพี่น้องมีติ๊กเครื่องหมายถูกนิดนึง
อืม
นี่แหละแสดงว่าปูต้องเน้นตัวนี้เนาะ
อืม
173
ปกติปูจับคู่ให้ได้ไหม
ครับผมเนาะอันนี้ก็เพิ่นให้3ตัวไปเลย
เออ
6 3 7 3พี่น้องวิ่ง3อยู่แล้ว
เอา จ้า
เอาล่างบัตรพี่น้องล่าง
ล่างค่ะ
วิ่ง1ครับลอตเตอรี่ด่วนเลยพี่น้องเด้อบ่รู้ว่าว่างขายหรือยัง
อ๋อ อืม
แต่ว่าพ่ออยู่ไสก็อย่าพลาดวิ่ง1ครับจัดคู่ให้2 1 6
21
1
61ค่ะ
7 1
อ๋อมันก็เหมือนกับบนนี่71ค่ะ
9 1แสดงว่า1อยู่หลักหน่วยเนาะพี่น้องเด้อวิ่ง1นี่4คู่
นี่แค่นี้ประมาณเอง
ครับผมมี2 1 6 1 7 1 9 1
อืม อืม
วิ่ง1หลักหน่วยลางเด้อพี่น้องเด้อสำหรับลางก็
อืม
อย่าเบิ่งซื่อๆเนาะ
อืมค่ะ
เมื่อจำได้บ่พี่น้องสำหรับปูเพิ่นเว้าให้นะที่ให้มาไม่ใช่แนวทางนะให้ไปลงทุนได้เลย
อืม
ไปหยิบหาลอตเตอรี่ไว้ได้เนาะพี่น้องเด้อส่วนมากปูเพิ่นสิเน้นบนเน้นล่างขั้นออกล่างเนาะให้ล่างไปออกบนถือว่าพลาดสำหรับบนก็มี3ตัวแค่นั้นเนาะจับเป็นสองหน่วยสองหลักเนาะพี่น้องเด้อก็2 6 3เนาะ1 7 3บ่ยากเนาะ6 3 7 3แต่ว่าปูเน้นให้คือ7 3สำหรับบนพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อสำหรับแนวทางปู่ไชยวานงวดที่ผ่านมาก็เข้างวดส่วนมากปูเพิ่นสิบ่ให้กลับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางปู่ไชยวานครับเอาเห็นชัดบ่พี่น้อง
อืม
แคปหน้าจอไว้เนาะ
เอาไปแคปภาพเอานะคะ
ลงให้ก่อนไข่เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นออกมาแล้วบ่เห็นเพราะว่าดิพี่น้องเอ้ย
อืม
มีบนเป็นบนล่างเป็นล่างเลขน้อยชุดเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นหลายชุดนี่มีแค่นี้เนาะแต่ว่าล่างปูเพิ่นให้เน้น1 แต่ว่าบ่ได้ขีดเส้นใต้บ่ให้
อืม อืม
อะไรเป็นพิเศษเด้อพี่น้องเด้อ กับ16191ตัวเดียวกัน แค่นั้น
นี่อันนี้จะมาทั้งบนทั้งและล่างไหมนี่ พิจารณาดูสิ
171นี่เนาะ 7117ตัว6191ตัวเดียวกันสำหรับล่างนะพี่น้องเด้อ 1หลักหน่วยเนาะ เน้นจักหน่อย ก็บ่รู้ว่าสิมาบ่มาเนาะตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาได้แล้วก็มีโอกาสหลุดให้รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อคันผู้ใดตามปู่ไชยวานอยู่ก็ คือสิว่าผิดหวังงวดที่ผ่านมาก็ให้เขา อีหลีนะพี่น้องเด้อ
นี่ค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่นะ
งวดที่ผ่านมานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะนี่
ก็มีอยู่เนาะ
เพิ่นให้ล่างพร้อม
มาสามคูนี่พี่น้องเด้อเพิ่นก็ให้ล่างเน้นล่างคือกัน แต่ว่า มันออกตัวกลับเนาะ
ค่ะ
ออก30
เป็น30แต่ว่าก็ให้ล่างวิ่งสาม
ก็ให้ล่างวิ่ง3อยู่แล้ว
ตอนนี้มีหนึ่งลองดู
งวดนี้วิ่ง1เลยพี่น้องเด้อ
บ่หลายตัว
หยิบหาลอตเตอรี่ไว้ที่สำคัญแอดมินว่าดังสิดังอยู่
ค่ะ
เลขตัวนี้เด้อตามที่แอดมินไปหามา ปูส่งมากะมันตรงกันหลายสำนักอยู่พี่น้องเด้อ
เออค่ะ
ขนาดหัวตะเลขออกไปนี่เนี่ยปึ้งมือสองมือเนาะ
แมน อืม
สูตรคำนวณสูตรเองต่างๆคือมาตรงกันแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ภายในอีก2-3มื้อลอตเตอรี่เพิ่นมาขายนี่คือสิหายากแล้วล่ะ
หนึ่งเน้นหนึ่งก็ได้
เน้นหนึ่งวิ่งหนึ่งเนาะ
เน้นหนึ่ง หยิบไป
ท้ายหนึ่ง
หนึ่งเออท้ายหนึ่ง
ขั้นอยากได้สามตัวอยากกัน ทุนหน่อยนะพี่น้องแล้วก็ใส่ไปเลย
173เหรอ
173แสดงว่าปูเน้น
263
จังซั่นละเอาตามนั้นพี่น้องไม่มีหยังหลายเนาะ
ตัว ค่ะ
บ่เว้าหลายดอกฟ้าวไปหาลอตเตอรี่มีผู้ใหญ่ กวดให้เกลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปูเพิ่น กระซิบมาอยู่เนาะ เน้นเลยเนาะเน้นให้พ่อแม่พี่น้อง FC ให้เพิ่น มีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเด้อเอาตามนั้นครับเป็นแนวทางฝากกันสำหรับคลิปนี้ครับผมเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ